สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์มะกรูดกันนะครับ ด้วยวิธีการตอนแบบบ้านๆ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม ครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูมะกรูดนะครับที่ตอนไว้ ผมตอนไว้ทั้งหมด3กิ่งนะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้จะมี2กิ่ง หญ้าเยอะนิดนึงครับ ฝนตกมาปุ๊บ นี่ครับ มีรากออกแล้วครับผม ใช้เวลา3 เดือนนะครับ รากมะกรูด ค่อนข้างจะออกยาก อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกมาอีกทีหนึ่ง มีรากแล้ว ทั้ง2กิ่งนี้เลยนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ผมตอนไว้กิ่งเดียว ก็มีรากแล้วละครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดออกมาแล้วกัน ก็คือกิ่งพวกนี้อยู่ต่ำสุดต้องตัดทิ้งนะครับ มันเกะกะเวลาตัดหญ้า ก็เลยถือโอกาสตอนซะเลยนะครับ เดี๋ยวตัดทั้ง3กิ่งออกมาดูกันครับว่า รากเขาจะมีประมาณไหนนะครับ ตัดออกมาได้แล้วครับทั้ง3กิ่ง ดูกิ่งแรกกันก่อนนะครับ กิ่งแรก รากใหญ่นะครับ ค่อนข้าง จะแข็งแรง อันนี้ก็เดี๋ยวลงถุงดำไว้ก่อนนะครับ รออีกสักเดือน2เดือน ให้ฝนตกช่ำๆก่อนนะครับ ค่อยปลูก อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่งกิ่งที่2นะครับ กิ่งนี้ก็มีรากไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ กิ่งที่3กิ่งนี้รากก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ อันนี้ลง ทั้ง3กิ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงถุงดำไว้ก่อน เดี๋ยวต้องเตรียมดินก่อนครับผม ครับท่านผู้ชม พอใส่ถุงดำเราก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้น้อยลง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใช้เวลา ให้เขาพักฟื้นในถุงดำประมาณสักเดือน2เดือนนะครับ แล้วค่อยลงปลูกอีกทีหนึ่ง ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ